สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาพบกับจินนี่พาเพลินอีกแล้วพี่น้องจ้า กะจินนี่กะมีส้มตำเนาะพี่น้องจ้า มีเมนูเด็ดเลยมื้อนี้ มีส้มตำแล้วกะมีต้มหอยขมพี่น้องจ้า หอยจุ๊บบ้านเฮาเนาะจ้า ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็มีขนมจีนมากินกับส้มตำเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็แคบไก่เนาะพี่น้องจ้า ผักเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็มีผักชะอมเนาะพี่น้องจ้า ผักขาบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีผักกระถิน ยอดกระถินแหน่เล็กน้อยเนาะพี่น้อง มีแตง แล้วก็มีมะเขือ มะแข้งพี่น้องจ้า มะเขือพวงเนาะ มะแข้งบ้านเฮานี่พี่น้องจ้า มาพี่น้องจ้า มากินมาโซยกันพี่น้อง มาเลยจ้า บ่เว้าหลายแล้วพี่น้องจ้า หิวแล้วพี่น้อง ขนมจีนกินกับส้มตำแซ่บๆเลยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน มื้อนี้มาถ่ายอยู่คอกหมูเนาะพี่น้องจ้า บรรยากาศนอกทุ่งไฮ่ทุ่งนา เอาบรรยากาศแบบธรรมชาติมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะพี่น้อง มันมีลูกนำเนาะพี่น้อง จินนี่ก็กินแต่หัวมัน กินแต่หัวหอย <laughs> ตัวใหญ่พี่น้องจ้า แบบนี้ คุยใส่กับส้มตำเฮาเลย หอยตัวใหญ่ๆพี่น้อง สิอ่อน มันมีลูก หอยมีลูก ยำกรอบแกรบกรอบแกรบนะพี่น้อง ส้มตำเจนี่ เผ็ดจัดจ้านเลยมื้อนี้ แคบไก่กรอบๆเลยพี่น้อง ผักสลัดกรอบๆสดๆคือเก่าพี่น้องจ้า คุยตำบักหุ่ง ส่วนเอาน้ำมันนำพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้องจ้า หอยจูบบ้านเฮา จิ้มออกมา ก้นบ่ออกมานำพี่น้อง <laughs> ออกมาแต่หัว ออกมาแต่หัวหอย คุยใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ มื้อนี้ได้เมนูคักขนาดเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งกะธรรมดานี่เนาะพี่น้องจ๋า กินกับส้มตำ เทิงผักขา เทิงอันยอดกฐินนะพี่น้อง หูดเอาเลย เสียงไก่ <laughs> ไก่จินนี่เต็มเลยพี่น้อง ไก่หลายๆ บ่มักกินลูกมันเลย ลูกโตมันน้อยๆ เอาแต่หัวมันเนาะพี่น้อง จิ้มเอาหัวมันก็คุยตำบักหุ่ง ต้มมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย เผ็ดพี่น้อง ตับไก่ก็กรอบๆ พี่น้อง ไก่น้อยมากวนพี่น้องจ้า หัวหอย สิอ่อนหัวหอย มันอ้วนเนาะพี่น้อง ไก่กุกกุก ไก่จินนี่อยากกินนำล่ะ <laughs> ไก่ฮ้อง ไปเล่นท่งไฮ่ท่งนา มีแต่เป็ดแต่ไก่แต่หมู แซ่บหัวหอยพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ <laughs> กิ้ง <coughs> สมัครสมอยแล้วพี่น้อง หัวนี่แบบอวบแฮง อาหารสุดยอดพี่น้องจ้า ส้มตำ หอย ว้าย ข้าวปุ้น กินผักกับพี่น้องจ้า โอ้ เผ็ด ยำถืกลูกหอยพี่น้อง แจะๆ อยู่ ตัวผู้ไข่เนี่ย มันสิบ่มีลูกน้อย ตัวแม่มีลูกน้อยนำ บ่ค่อยมัก ตัวแม่แบบว่า มีลูกน้อยนำนะ ตัวผู้จั่งซี้สิบ่มีไข่ บ่มีลูก คำสุดท้ายพี่น้องจ้า ส้มตำหมดแล้วพี่น้อง อิ่มพอดี หอยเหลือหน่อยนึง กินให้หมดโลดเนาะพี่น้อง แซ่บ อุ้ย น้ำ จิ้มน้ำก่อน น้ำส้มตำ ไม่ได้พี่น้องจ้า ส้มตำกับหมด แซ่บหลายมื้อเนี่ย ไก่แตกซอสะ อวบๆเลยพี่น้อง อ้วนแฮง จิ้มน้ำส้มตำ นัวๆ มาสุดท้ายพี่น้องจ้ะ หมดพอดี พอแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า หมดแล้วพี่น้องจ้า จินนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจินนี่พาเพลินนี่เด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดที่ชื่นชอบก็ได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ จินนี่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้จ้า บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ